สวัสดีค่ะ พบกับก้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก้อยจะมาสอนทำเมนูโรคไต เมนูที่ สิบแปด ของเรานะคะ ก็ผ่านมา สิบเจ็ด อี พี แล้วนะคะ ก็ใครที่ยังไม่ดูนะคะ สามารถไปย้อนดูได้นะคะ ตรงแถบด้านล่างนะคะ เดี๋ยวก้อยจะแปะไว้ให้นะคะ ก็ไปย้อนดูได้เลยนะคะ สำหรับผู้ป่วยโรคไตที่ต้องการทำอาหารให้เหมาะและก็กินได้โดยที่ไม่ต้องกังวลมากนะคะ ซึ่งก็จะมีสอนตั้งแต่เมนูง่ายๆ รวมถึงซุปต่างๆ โจ๊กต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นกับข้าวนะคะ ที่หน้าตาดูแล้วเนี่ย เอ้ย ไม่เห็นจะเหมือนอาหารโรคไตเลยนะคะ แต่ว่ารับรองค่ะว่าสามารถทานได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ สำหรับเมนูที่ สิบแปด ของเรานะคะ จะเป็นเมนูลาบไข่ขาวทอดค่ะ นั่นแน่ฟังแล้วนะคะ รู้สึกอยากทานแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นเมนูแบบ รสจัดนะคะ อ่า รสจัดในที่นี้อาจจะแบบไม่ได้จัดเหมือนที่เราซื้อตามทั่วทั่วไปนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ผู้ป่วยโรคไตสามารถทานได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าก็จะมีการจำกัดปริมาณของเครื่องปรุงนะคะ ให้เหมาะสมนะคะ เหมือนกับเวลาที่ก้อยแนะนำผู้ป่วยที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็เป็นเมนูที่สามารถเอ่อทำทานได้ง่ายๆนะคะ มีรสชาตินะคะ ไม่จืดชืดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวัตถุดิบของเราที่จะใช้ในการทำลาบไข่ขาวทอดมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีส่วนสำคัญเลยนะคะ ก็คือตัวไข่ขาวนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก้อยเตรียมเป็นไข่ขาวแบบที่เอ่อนึ่งสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หั่นเป็นเอ่อลูกเต๋าเล็กๆนะคะ ขนาดพอดีคำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนเนื้อสัตว์นะคะ เราจะมีการใส่เป็นตัวเนื้อสัตว์เพิ่มเติมก็คือเอ่อในวันนี้นะคะ ก็จะใส่เป็นตัวของ เอ่อหมูสับนะคะ ที่อาจจะเป็นหมูส่วนที่ไม่ติดมันหรือว่าติดมันเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบทานเป็นหมูอาจจะใส่เป็นไก่หรือเป็นกุ้งหรือปลาหมึกก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะว่าจะเลือกเป็นเอ่อเนื้อสัตว์ประเภทไหนนะคะ หรือว่าถ้าไม่อยากทานเป็นเนื้อสัตว์จะทานเป็นเฉพาะไข่ขาวอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องปรุงนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยข้าวคั่วนะคะ เพราะว่าเป็นลาบเนาะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ น้ำปลา อ่า แล้วก็ซีอิ๊วนะคะ อันนี้เราก็ใช้เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ รวมถึงน้ำมะนาวนะคะ ที่จะใช้ทำเป็นน้ำยำนะคะ แล้วก็จะมีส่วนของน้ำมันพืชที่เราใช้ในการเอ่อผัดตัวไส้นะคะ ตัว เอ่อ ไข่ขาวให้มันกรอบนะคะ แล้วก็จะเป็นผักโรยนะคะ ผักเครื่องลาบ ในเครื่องลาบของเรานะคะ ก็จะใช้เป็นต้นหอมผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็ใบสะระแหน่สำหรับตกแต่งนะคะ แล้วก็จะมีพริกป่นค่ะ เป็นตัวให้รสชาติที่เผ็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการ เอ่อ เอาตัวไข่ขาวของเรานะคะมา เอ่อ ทำให้มันมีสีสันมากขึ้นนะคะ ซึ่งตอนแรกนะคะที่เราเตรียมไว้เนี่ยหน้าตามันจะเป็นขาวๆอย่างนี้เนาะ อาจจะดูแบบไม่ค่อยน่ารับประทานเท่าไหร่นะคะ เราก็จะมาเพิ่มสีสันให้เขากันนะคะ ก็เริ่มจากใส่ตัวน้ำมันเล็กน้อยนะคะ อ่า ไม่ต้องมากนะคะ อันนี้อาจจะประมาณครึ่งช้อนชาหรืออะไรก็ได้นะคะ เอาแค่ให้พอขึ้นสีนะคะ อ่า รอน้ำมันร้อนนิดนึงนะคะ ใส่ไข่ขาวของเราลงไปเลยนะคะ อ่า เราแช่ไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้มันมีสีแบบน้ำตาลน้ำตาลขึ้นมานะคะ จะได้แบบมีข้างนอกมันจะได้กรอบนะคะ แล้วก็ข้างในเป็นเนื้อนุ่มๆนะคะ แบบไข่ขาวปกตินะคะ แต่ว่าการที่เราเอามาเพิ่มสีสันเนี่ยมันก็ช่วยให้ เอ่อ เวลาเราเอาไปยำแล้ว หรือเอาไปทำตัวลาบแล้วเนี่ย ก็คือสีสันเขาจะดูน่าทานมากขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเก็บกักความชุ่มชื้นของตัวไข่ขาวไว้ข้างในนะคะ ทำให้ข้างในเนี่ยมีลักษณะนุ่มนะคะ แต่ข้างนอกมีความกรอบอยู่นะคะ ก็เคี้ยวสนุกขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ความหอมเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ อ่า ให้มันมีสีน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าอย่าคนจนเละนะคะ อ่า ต้องระวังนิดนึง อาจจะเห็นว่าเขาเริ่มมีสีน้ำตาลบ้างแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือระวังไหม้ด้วยนะคะ อาจจะต้องระวังนิดนึงเนาะ อ่า อ่า จะเห็นว่าได้สีน้ำตาลมาแล้วนะคะ ก็พยายามกลับด้านนะคะ ให้เขา ทั่วๆนะคะ เป็นสีน้ำตาลทั่วๆถึงกัน อ่ะ พอได้เรียบร้อยนะคะ เราจะพักตัวไข่ขาวของเราไว้ในถ้วยที่เราจะใช้ในการผสมนะคะ อ่า ถัดมา เราจะมาใส่ เอ่อ เราจะมาผัดหมูนะคะ รวนหมูให้มันสุกก่อนนะคะ เราจะใช้เป็น ตัวน้ำซุป น้ำซุปนะคะ จะได้ ลดตัวน้ำมันลงนะคะ ใช้เป็นซุป สักประมาณ สองถึงสาม ช้อนก็ได้ค่ะ อ่า แล้วก็ใส่เนื้อหมูนะคะ ของเราลงไป ก็สักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะได้ค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ใช้เป็นวิธีการรวนก็ได้นะคะ วิธีนี้ก็จะช่วยให้เราไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ ลดตัวไขมันลงได้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราใช้เป็นน้ำซุปที่เราเตรียมไว้รวนก็ได้ค่ะ รวนหมูให้สุก อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูลงไป ในโบว์ที่เราเตรียมไว้นะคะ ถ้วยผสม จากนั้นเราจะมาเริ่ม เอ่อ ผสมตัวลาบของเราแล้วนะคะ ก็ ให้ใส่ตัวเครื่องปรุงนะคะ ก็จะเป็นน้ำปลานะคะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ อ่า น้ำปลาครึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนชาเหมือนกันนะคะ หรือจะใส่เป็นซอสปรุงรสก็ได้นะคะ แล้วก็ ข้าวคั่วนะคะ อันนี้ใส่เยอะหน่อยได้นะคะ อ่า ข้าวคั่ว น้ำตาลทรายนะคะ ประมาณ หนึ่งส่วนสาม ช้อนชานะคะ ช้อนอันนี้จะเล็กกว่าช้อนชานิดนึงนะคะ ก็ใส่ประมาณสักครึ่งช้อนอันเล็กก็ได้ แต่ถ้าใช้เป็นช้อนชาก็ประมาณ หนึ่งส่วนสาม ช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำมะนาวนี่คือปรุงตามชอบได้เลยนะคะ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่มากหน่อยก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะใส่ประมาณ หนึ่งช้อนชากับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็พริก ป่นนะคะ แล้วแต่ความชอบได้เลยนะคะ ผู้ป่วยโรคไตก็สามารถทานได้ก็ใส่ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็เป็นพวกหอมแดงนะคะ อ่า หอมแดงก็ใส่ได้เต็มที่เลยค่ะ ช่วยเพิ่มกลิ่นแล้วก็สีสันนะคะ อ่า ผักชีฝรั่งนะคะ อันนี้ให้กลิ่นเหมือนกันนะคะ ต้นหอม เล็กน้อยนะคะ โอเค จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดกว่านี้เปรี้ยวกว่านี้ก็เติมได้เลยนะคะ ที่เติมไม่ได้ก็คือส่วนของเครื่องปรุงที่ให้โซเดียมนะคะ ก็คือพวกน้ำปลากับซีอิ๊วขาวนะคะ นอกนั้นรสเปรี้ยวกับรสเผ็ดนะคะ สามารถเติมได้เลยนะคะ อ่า โอเค อันนี้ เรา ได้ลาบที่เราปรุงเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตัว จานเสิร์ฟนะคะ เราอาจจะเสิร์ฟควบคู่กับผักสดต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นผักลวกก็ได้นะคะ ถ้าเป็นผักลวกก็จะดีกว่านิดนึงนะคะ อันนี้ก็เตรียมไว้เป็น เอ่อ ผักกาดขาวนะคะ แตงกวานะคะ แล้วก็เราก็สามารถตักเสิร์ฟตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่า โอเค หน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะ อันนี้บอกเลยว่า หืม ถ้าไม่บอกนะคะ ก็ไม่รู้เลยนะคะ ว่าเป็นอาหารผู้ป่วยโรคไตนะคะ หน้าตาก็คือดูปกติมากๆ ตกแต่งเล็กน้อยนะคะ ด้วยใบสะระแหน่นะคะ ใบมิ้นท์ของเรา ให้สวยงามนะคะ ก็อาจจะโปะตัวพริก ชี้ฟ้าแดงเล็กน้อยก็ได้นะคะ เพื่อตกแต่ง โอเค หอมแดงเล็กน้อย โอเคค่ะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูลาบไข่ขาวทอดนะคะ ซึ่งเป็นเมนูโรคไตอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่ก้อยแนะนำว่าสามารถเอาไปทำได้เลยนะคะ ตามสไตล์แบบอาหารไทยๆนะคะ ซึ่งจะต้องมีรสชาติจัดจ้านใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เราปรับประยุกต์ให้กับผู้ป่วยโรคไตได้เลยนะคะ แล้วก็ก้อยรับรองค่ะว่าเมนูนี้จะต้องถูกปากผู้ป่วยโรคไตแน่ๆนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวก็ปรุงเพิ่มได้เลยนะคะ ถ้ายังไงลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ แล้วก็เอ่อคอมเมนต์บอกก้อยนิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูเอ่อเมนูต่างๆที่ก้อยเคยแนะนำมาแล้วก็ได้นะคะ ถ้าใครอยากได้เมนูไหนเป็นพิเศษนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกก้อยได้เลยนะคะ ถ้ายังไงสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่จะเป็นเรื่องของหนังสือแล้วนะคะ มีเมื่อกี้เนี่ยในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยด้วยสารอาหารเนี่ยค่ะ ในหนังสือเนี้ยเป็นหนังสือที่ก้อยเขียนเองนะคะ ก็จะมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอาหารนะคะ ในส่วนตรงเนี้ยมันจะมีโบนัสพิเศษนะคะ ซึ่งทุกท่านอาจจะนำไปใช้กับคนใกล้ตัวหรือตัวท่านเองได้ก็คือจะเป็นเมนูอาหารนะคะ เจ็ดวันอ่ะเจ็ดวันเลยนะ สัปดาห์หนึ่งของคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ ความดัน หัวใจ มะเร็งนะคะ แล้วก็โรคอ้วนนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถเอาตรงนี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ